สวัสดีจ้า วันนี้จะพามาดูสวนอีกเช่นเคย ทางสวนของเราจะปลูกผักสลัดอยู่ 4 ชนิด อันนี้ก็เป็นกรีนคอสชนิดที่ 1 ที่ทางสวนเราปลูก กรีนคอสจะมีรสชาติหวานกรอบอร่อย นี่จะมี ถ้าเกิดน้องโตแล้วจะใบกรอบหวานอร่อย อันนี้จะเป็นกรีนคอสกำลังเริ่มโตแล้ว เอาลงกล่องได้ประมาณ 22 วันแล้วจ้ะ ทางนี้จะเป็นกรีนคอส กรีนคอสทั้งหมดเลย โต๊ะนี้กรีนคอสกำลังใหญ่ๆ สวยๆ ทั้งนั้นเลย บรรยากาศมาดูสวนตอนเช้าๆ กรีนคอส อันนี้ชนิดที่ 1 ที่ทางสวนเราเลือกปลูก ที่หนึ่ง ทางนี้ก็จะเป็นกรีนคอสอีกเช่นเคย นี่ อันนี้น้องโต น้องโตมากแล้ว อันนี้ได้ประมาณ 28 วัน ได้ประมาณ 28 วันแล้วโต๊ะนี้ อันนี้ก็กรีนคอสเหมือนกันที่ทางสวนเลือกปลูก จะมีรสชาติกรอบหวาน มีรสชาติกรอบหวาน อันนี้ก็จะเป็นมินิคอส มินิคอสก็จะเป็นตระกูลเดียวกันกับกรีนคอส แต่น้องจะต้นเล็กแล้วก็กรอบหวาน รสชาติก็จะคล้ายๆกับคอส แต่จะมีรสกรอบหวานกว่าคอสนิดนึง แต่จะเป็นต้นเล็ก นี่ทางสวนของเราก็จะเลือกปลูกอีกหนึ่งสายพันธุ์ สายพันธุ์ที่ทางสวนเราเลือกปลูก เราเลือกปลูก ส่วนทางนี้ก็จะเป็นเรดโอ๊ก นี่ ทางสวนเราก็จะปลูกเรดโอ๊ก กรีนโอ๊ก แล้วก็ฟินเล่ อันนี้เป็นเรดโอ๊กสวยๆ น้องกำลังโตเหมือนกัน กำลังโต นี่ ต้นสวยๆ ใหญ่ๆ นั่นเลย อันนี้คือเรดโอ๊ก อันนี้คือเรดโอ๊ค ส่วนทางนี้ก็จะเป็นกรีนโอ๊ค กรีนโอ๊ค อีกหนึ่งชนิดที่ทางสวนเราเลือกปลูก นี่จ้ะ กรีนโอ๊คก็กำลังโต นี่กรีนโอ๊คจ้า กำลังโต ต้นใหญ่ๆ เหมือนกัน นี่กรีนโอ๊ค กรีนโอ๊คก็จะมีรสชาตินุ่มเด้ง นี่ นุ่มเด้งๆ อันนี้ก็จะเป็นฟินเล่ ฟินเล่ที่ทางสวนเราเลือกปลูก น้องก็กำลังโตเหมือนกันเลย ฟินเล่ ฟินเล่ นี่ ทางสวนของเราก็จะปลูกมีสี่ชนิด มีกรีนคอส กรีนโอ๊ค เรดโอ๊ค แล้วก็ฟินเล่ ผักสลัดทุกชนิดอร่อย รสชาติดีหมดเลย ไม่จำเป็นเฉพาะเอาไปกินกับสลัด หรือทำสลัดอย่างเดียว กินกับน้ำพริกปลากระป๋อง น้ำพริกส้ม ไปกินกับส้มตำ น้ำพริกปลาทู เนื้อย่างหมูกระทะได้หมดเลย อันนี้ก็ประมาณอีก 2 อาทิตย์ เราก็จะเก็บผลผลิตได้แล้ว นี่ เก็บผลผลิตได้แล้ว ก็จะพามาดูสวน การเติบโตของน้อง อัปเดตการเติบโตของน้องให้เพื่อนๆ ดูเรื่อยๆ คลิปนี้ก็ฝากติดตามไว้แค่นี้ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยจ้า